พร้อมกับโยม
แววดาว
โยมแววดาวนี่หรือเปล่า
ระดับ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มากันครั้งแรกครั้งที่แล้ว
เออ ไปมาด้วยกัน เดินก่อน
คราวนี้เลยพาเพื่อนมา
เออ
ถูกใจ <laughs> พาเพื่อนมาหลายคน <laughs>
ก็แบบ ชาวบ้านชาวบ้านเราเนี่ยแหละ ลองคุยแลกเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวขอคุยกับโยม แววดาว
ค่ะ
เออเท่าที่ฟังไปแล้ว แล้วก็ มันผ่านไป วันสองวันไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คือที่เมื่อวานที่พระอาจารย์แนะนำไปให้ไปทำอะค่ะ ก็คือที่ว่าที่รู้สึกหนักตัวว่ายังหนักๆอยู่ อันนี้คือที่ทำไม่ถูกทางโยมก็เลยเมื่อคืน
อ่า
ก็เลยไปทดลอง ทำท่าศพนอนอยู่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ คือก็นอนดูลมหายใจสักพักหนึ่ง แล้วก็หลับไปเลย เพราะว่า
อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะว่าเราได้ผ่อนคลาย
เจริญพร
ก็เลยได้หลับไปแต่เมื่อเช้านี้ก็ขึ้นมาทำอีกรอบหนึ่ง
เออ
ก็ ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะพระอาจารย์ ที่ที่แนะนำไปยังยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้อะค่ะ
เจริญพร เอาเล่าไป
ก็ยัง
คือ ไอ้ตรง ที่ทำแล้วหลับไปเลยเนี่ยก็มันบ่งบอกแล้วว่ามันผ่อนคลาย นะ
ใช่ค่ะ
มันคือการพักผ่อน
ทุกทีจะหลับยาก
เจริญพร
แต่เมื่อวานนี้นอนท่าศพก็หลับไปเลย
อืม ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย บ่งบอกอะไร ลอง ย้อนกลับไปดู
บอกว่า
ทำไมหลับง่าย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความผ่อนคลายของร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของความคิดที่เราไม่ต้องคิดนู่นคิดนี่
อืม
แล้วก็ประกอบกับเมื่อวานนี้เรา ปฏิบัติทั้งวันแล้วเราก็ไม่ได้ไปคลุกคลีกับสิ่งอื่น ก็คืออยู่กับการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาผ่อนคลายตรงนี้เหมือนกล้ามเนื้อแล้วก็ความคิดได้ผ่อนคลาย เราก็จะหลับได้ง่ายขึ้น
เจริญพร จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ก็คือ คืออยู่อย่างนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ
ค่ะ
เหมือนพักผ่อนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะโยมพิมพ์นะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนพักผ่อนมากกว่า คือตัวกำหนดนั่นน่ะ ไม่มี เข้าใจไหมคำความนี้เข้าใจไหม ไม่มีตัวกำหนด มันจึงเบา
แต่การที่ ที่บอกว่า ที่ว่ายังเห็น เห็นว่ากายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยชัดเจนก็ยัง น่าจะยังติดเพ่งอยู่อะค่ะพระอาจารย์
เจริญพร เอ่อ ไม่ไม่ต้องชัดเจนหรอก เอาเป็นว่า ผ่อนคลาย ปลอดโปร่ง ทั้งกายทั้งใจ เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถ้าไปเน้นตัวความชัดเจนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็มันจะไปกำหนดนะตรงนั้น
อ๋อค่ะ
มันจะกลายเป็นเข้าเรื่องกำหนดไป
ค่ะ
อาจารย์ก็พูดให้ฟังแล้วไม่ต้องกำหนด
ไม่ต้องกำหนดไปก็คืออยู่อย่างปัจจุบันธรรมดาธรรมดา
อ่า ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ถูกกว่านะ
ค่ะ
มันจะเบากว่านะแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเอ้ยให้มันชัดเจนนะเอาอีกแล้วตกร่องเก่าอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs>
โยมก็เป็นแบบพระอาจารย์พูดเลย
เดินก่อน
คือมันแบบผ่อนคลายมาก
เออเออ
คือเราไม่อยากไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบสบายๆแล้วมันก็จะโล่งตัวเรา
เดินก่อน อืม
โยมคิดอย่างนั้น
เออตรงนี้มัน เราจะรู้ได้ตัวเอง รู้ได้ด้วยตัวเอง ว่า เบานี้มันคือยังไง เบาสบาย
เบามาก
เออครับ เหมือน จะเข้านอน พักผ่อน จะหลับ จะพักผ่อน แล้วก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แสดงว่ามันเบามากตอนนั้น อืม
ใช่อะค่ะ
แสดงว่าเบามาก ก็เลยถามโยมไงว่าย้อนไปดูสิว่าโยมปล่อยใจยังไง
ไม่ ไม่มีอะไรคิดเลย
อืม
แต่อยู่บ้านนี่คิดโน่นคิดนี่ แต่อยู่นี่มันแบบปล่อยแบบสบายมาก แล้วมาคืนแรกนี่นอนไม่หลับเลย
อืม
จนถึงเที่ยงคืน
เริ่มก่อน
กระวนกระวาย แต่ แต่พอเมื่อวาน คือเมื่อคืนเนี้ย
หลับสบาย
อืม
สองทุ่มกว่า
หลับสบาย
หลับไปเลย
ใช่อะค่ะ
เออนั่นน่ะ
หลับสบาย
คือเราปล่อยแล้ว
เริ่มก่อน
นอนท่า <chuckles>
มัน เอ่อใจมันปรับตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกมันปรับตัวเอง มันเหมือนหายกังวล ไม่มีอะไรกังวลใจ กายก็พักผ่อนใจก็พักผ่อน คือไม่ไม่มีอะไรให้กังวล
อืม
กิจการงานอื่นก็ ไม่ห่วง กายก็ไม่ได้ไปทำอะไร นี่มันได้สองอย่างนะทั้งกายทั้งใจ เลยบอกว่าเท่ากับพักผ่อน แล้วพักผ่อนไหมล่ะโยม แววดาว พักผ่อนไหมล่ะ
พักผ่อนแหละค่ะพระอาจารย์ก็
อ๋อ
หลับสบายทุกทีก็นอนท่าศพที่บ้านเล่นโยคะเสร็จกลับมาก็พอท่านี้ก็หลับบ้างไม่หลับบ้าง
อ๋อ
แต่เมื่อคืนก็คือเผลอหลับไปเลยแล้วก็หลับไปถึงเกือบเช้าเลยอะค่ะ
เดินผ่อน เช้าตื่นขึ้นมา
ก็สดชื่นนะคะร่างกายเหมือนได้พักผ่อนได้เต็มที่
เออสดชื่น ทีนี้สดชื่นแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไร นะ ได้ความสดชื่นมาช่วงเช้าแล้วไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปเพิ่มน้ำหนัก <laughs> เพราะมันพอดีแล้ว
อ๋อค่ะแล้วเมื่อเช้าก็เลยตื่นขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็เลยมาเดินจงกรมอีกรอบนึง
อืม เกินไป แล้วเดินจงกรมทำอะไรล่ะ ทำอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ เริ่มมีความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนเคลื่อนของเท้าเห็น
เดินก่อน
ได้บ้างไม่เห็นเห็นได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่มันปลอดโปร่งมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วตั้งแต่ตื่นนอนใหม่แล้ว
ใช่
ก็คือตัวความปลอดโปร่งตรงนั้นน่ะ มันเป็นตัวทำงาน
ค่ะ
ส่วนอิริยาบถก็ ใช้ไป ตามความจำเป็นนั่นแหละ
ค่ะ
เปลี่ยนไปท่าไหนก็ อนุโลมไป
ค่ะ
ตามปกติของเขานั่นแหละอิริยาบถนั่นแหละ
อาจารย์แบบเราทำตามที่แบบว่า เราทำไปแล้วเราสบายใจ
อืม
ทำอย่างงี้หรือเปล่าคะ
เดินไป
อยากจะนั่งก็นั่ง อยากจะเดินก็เดิน
เออปล่อยไปอย่างนั้นก่อน
ใช่ไหมคะ
ปล่อยไปอย่างนั้นก่อนนะ จึงเรียกว่าไม่ต้องกำหนด
ค่ะ ไม่ได้กำหนด
เออก็มีส่วนเหมือนกันนะตรงนี้
คือเรา
คือเหมือนไม่ต้องไปเอาเหตุผลอะไรกับเขามาก นะ
ค่ะ
เออมันจะออกมารูปนี้แล้วดูๆแล้วเนี่ย
เอาที่เราสบายใจ
ค่ะ
คือเราไม่ ไม่บังคับตัวเอง
ใช่ใช่ ไม่บังคับ
ให้ อะอยากทำอะไรก็ทำ
ไม่บังคับไม่กำหนด
ใช่
แต่อยู่คนเดียว
ใช่
อืมถ้าไม่อยู่คนเดียวนะ <laughs> มันก็ไปกับเรื่องอื่น
ใช่อะค่ะ
<laughs> มันก็ไปกับเรื่องอื่นเรื่องของเรื่องเนี่ย
แต่โยมอยู่บ้านโยมก็อยู่คนเดียวนะคะแต่ว่าก็ทำนู่นทำนี่ต้องรีบๆทำงานบ้านให้เสร็จเสร็จ
อ๋อ เอิญปล่อย
ก็เราก็จะต้องมานั่งอ่านหนังสือเพื่อเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ต้องเตรียมตัวไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะแบบรีบรีบชีวิตรีบไปหมดทุกอย่าง
เอิญปล่อย เออทีนี้ใกล้เคียงแล้วแต่ที่คุยกันมาเนี่ย ที่โยมโยมพิมพ์ ว่ามานี่ก็ แรกๆเนี่ยเหมือนอยากจะทำอะไรก็ทำไป
ใช่ค่ะ
เออปล่อยๆไปก่อน
<chuckles>
แรกๆอะนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนปล่อยๆไป อยากจะทำอะไรก็อนุโลมไปก่อน เพราะเขาก็อยู่ในช่วงปรับตัวนะ ไม่ใช่มาวันแรกก็ปุ๊บ สำรวม
<chuckles> แต่ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆวันแรกอะ
ใช่ไหม
มันมันรู้สึกว่าเรือนไม่ค่อยสะอาดแล้วก็จะทำแบบ
อ๋อ
ทำเยอะมากอะ ทำเยอะ
เชิญก่อน ก็เลยทำโน่นทำนี่ไปใช่ไหม
ทำแบบลืมไปเลย
มันเลยได้ผ่อนคลายไป
ค่ะ
เลยได้ผ่อนคลายไป ที่ทำทำไปนั่นแหละ มันช่วยให้ผ่อนคลาย มันก็มีส่วน
พอเราเห็นไม่สะอาดก็จะทำทำทำให้สะอาด
ถามว่าไม่สำรวมใช่ไหมเนี่ย ก็ ก็ครึ่งหนึ่ง
ก็ทำไปพักไปอะค่ะ <chuckles>
อ่าอ่าอ่า ครึ่งหนึ่งก็ถูกว่าไม่สำรวม แต่อีกครึ่งหนึ่งก็คือ ก็เขาอยู่วิเวกแล้ว
อืม
อ่าเขาเขาได้วิเวกแล้ว มันเขาจะสำรวมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขา โอ้อธิบายยาก อธิบายยากอะไรเรื่องนี้ธรรมชาติเป็นครูเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นครูของธรรมชาติ
<chuckles> พอเราอยู่อยู่ได้แล้ว เรารู้สึกว่า เราตื่นขึ้นมาแล้ว เราทำอะไรที่มันสบายๆเลย
อืม เชิญก่อน ลักษณะอนุโลมไปก่อน
ค่ะ
แล้วมาตอนหลังๆเนี่ยมันจะ มันจะปรับตัวของเขาเองนะตัวความรู้สึกเนี่ย เขาจะค่อยๆค่อยๆลด ไอ้ที่ไม่จำเป็นน่ะเขาจะค่อยๆลดเอง อย่างนี้เรียกว่า สำรวมธรรมชาติ คือเขาค่อยๆสำรวม เขาค่อยๆอยู่ว่างเป็น
ค่อยๆเป็นไป
เออค่อยๆเป็นไป สำรวมอิริยาบถก็เหมือนกันค่อยๆเป็นไป มาวันแรกๆอ่ะอันอันยังให้อยู่นิ่งๆไม่ได้หรอก
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไร <chuckles>
เออ คือต้องอย่างนั้นไปก่อนไม่ใช่ผิดนะ อย่างนั้นไปก่อน อยากจะทำอะไรทำไป บางคนก็โน่นว่าไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง <laughs> สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลว่ากันไป ไม่ไม่ว่าตรงนี้ไม่ว่า คือเขากำลังปรับตัวเขา แล้วมันเป็นผลดีด้วยนะโยมตรงนั้น เป็นผลดีด้วย <laughs> มันสบายใจ <laughs> มันสบายใจ โล่ง
ทำที่สบายใจ
เออ ทีนี้วันต่อมามันก็ส่งผลเหมือนกันมีผลถึงวันต่อๆมา พอสบายใจแล้วเขาก็ เริ่ม เริ่มได้เรียนรู้เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ที่โยมพามามีโยมคนหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะ
อ๋อแววดา
โยม
เอ่อ ขวัญ ขวัญตา
ขวัญตา
เข้าใจ
อันนั้นเขา
โยมขวัญตา
สงสารแกมากชีวิตแก
เออ
เป็นมะเร็งเนี่ย ลิ้นก็โดนตัด
โอ้
แขนนี่แบบข้างบวมข้างหนึ่งแบบคืออะไรคือเป็นมะเร็งทั้งตัวเลยอะ
สุขภาพไม่ดี
แต่แกก็ทำปรับตัวเองให้ได้
อืม เจริญพร นั่นแหละเอ่อ อย่างนี้แกมาแบบธรรมชาติเลย
ค่ะ
ที่เราที่แกเล่าให้พระอาจารย์ฟังอะนะ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ปล่อยแบบเนี้ย จะสะดวกแบบการปฏิบัติแบบเนี้ย
เมื่อก่อนแกทุกข์มาก ทุกข์กับครอบครัว
เจริญพร
เออ แกหันมาทางนี้บอกเออ ก็ดีแล้วล่ะ สบายดี
อืม
เลยบอกมาไหมเนี่ยมา
อ่าแล้วต่อยังไงลมโยมแววดาว ฟังอย่างนี้แล้ว
คือ ณ ตอนนี้ยัง
อืม
ยัง ยังไม่ได้ อย่างที่ทำการบ้านที่ให้ไปยังทำไม่ได้อะค่ะพระอาจารย์ อืม
เออก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลย
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ แต่ แต่อยู่คนเดียวนั่นคืออยู่ได้คือต่างจากคราวที่แล้วมาก
อืม
คือคราวที่แล้วก็จะหงุดหงิด ก็จะอ่านแต่หนังสือ
อืม
คืออ่านหนังสือที่พระอาจารย์ให้หลายครั้งหลายรอบมาก
ใช่ใช่
แต่คราวนี้คือไม่ต้องใช้หนังสือ ไม่ต้องใช้อะไร เราก็อยู่ได้ เหมือนกับถ้าเราไม่มีอะไรทำ
เชิญฟัง
เราก็นั่งเฉย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ นั่งไปเรื่อย
อืม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีความหงุดหงิด ไม่มีความกังวลอะไรเกิดขึ้น
เชิญฟัง เหมือนจะเข้าใจว่าเอออยู่อย่างนี้เนาะ
ใช่อะค่ะ เข้าใจธรรมชาติว่าเราต้องอยู่อย่างนี้ได้
เชิญฟัง เหมือนจะมี พัฒนาการความเข้าใจอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับครั้งแรกนะ
ค่ะ
ดีขึ้น
ใช่
แล้วเขาก็สามารถตัดความกังวลได้หลายอย่าง
อืม
ไม่ต้องกังวลอะไร คราวที่แล้วก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็พกหนังสือเรียนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มานั่งอ่านบ้าง
เจริญพร
เผลอก็ไปหยิบมาอ่านแต่คราวนี้เราก็ไม่ได้เอาหนังสือมา
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลคิดถึงเรื่องของการเรียนอะไร แล้วก็ไม่กังวลอะไร
อืม
สามารถที่จะตัดได้
ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะ
ค่ะ
อยู่ว่างๆ เข้าใจว่า อยู่ว่างๆ อยู่คนเดียว
ค่ะ
จะค่อยๆปรับ ความเข้าใจไปเองแหละตรงนี้
ค่ะ